นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
หยอกพี่
อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล
จ๊ะอี จ๊ะเอ๋กันจิ
บังเกิดมีกับ FC ย่านกทุกท่านเลยนะคะ
จ๊ะเอ๋
ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงค่ะ
จ๊ะเอ๋
FC คะมายิ้มรับอรุณยิ้มรับความสดชื่นแจ่มใสกันทุกเช้าเลยนะคะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋กันจิจ๊ะเอ๋กันจิ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ลุกขึ้นนั่งบนเตียงก็ยิ้มไว้ก่อนเลย
อ้าว มานอนแล้ว
เราตื่นขึ้นมารับความสุขกันอีกเช้าหนึ่งแล้วไม่ได้หลับยาวไปเลยนะคะ FC ก็มาชมความน่ารักนะคะของลูกหลาน ตาแฝดก็เหมือนเป็นลูกหลานของเราทุกคนแล้วค่ะ FC เพราะเรามาชื่นชมความน่ารักของเขาทุกวันนะคะแล้วก็ย่านกก็พาไปชมบุญชมกิจกรรมของย่านกกันด้วยนะคะ FC ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ขี่หลังเลยขี่หลังพี่ลิมาเลย ขี่หลังพี่ลิมาเลยเร็ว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  ได้แล้วเหรอพี่เกลเนี่ย
ที่กรุณาเข้ามาชมให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลนะคะ
เกลเปิดกลอนประตูเองได้แล้วเหรอคะ
ให้เกิดปิติแก่ใจนะคะ ก็
<laughs> เก่งแล้วเหรอคะ
FC ก็ได้บุญกับย่านกด้วยทุกบุญนะคะ ชมกิจกรรมย่านกค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
งั้นดิสิ ดูแกะสิ ดูแกะสิ โอ้โหแกะทำไมสามแกะเลย <laughs> ให้ป้าน้อยมัดให้สวยๆสิลูก ให้ป้าน้อยมัดสวยๆให้หน่อย ใช่ <laughs> ป้าน้อยมัดผมสวยๆให้พี่ลิมาค่ะโอ้โหแกะน้อย <laughs> แกะน้อย
นอนอยู่ ค่ะ
แกะน้อย
ไปยากไปยาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะย่าให้ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะก่อน เนี่ยย่าให้เห็นไหมน้องขอบคุณแล้ว
ฮะพี่
เออพี่ขอโทษ <laughs> พี่สิ
เรานั่งท่านี้อยู่
อ่ะมาแล้วเหรอ ตื่นแล้ว
เดี๋ยวได้ยินเสียงกันไม่ได้
เอาอีก เอาอีก
หรือแต่ผ้านั่นแหละเราอะ
ไหนขอบคุณดิขอบคุณค่ะ ไหนพับผ้าสิพับผ้ายังไง พับ ผ้ายังไงนะ พับผ้ายังไงนะ อ่ะมิเกลพับผ้า พับผ้าพับผ้าอย่างนี้ อ่ะพับผ้าอย่างนี้อ่ะพับผ้าอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะ นี่อุ้มน้องอุ้มน้อง อี อี อีอ่ะอุ้มน้องอุ้มน้อง อี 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 ยังไงน้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้วค่ะ อีอีอีชื่นใจน้องชื่นใจน้อง ย่าชื่นใจน้องอ่ะ มิเกลชื่นใจน้องชื่นใจ
ทำไม
อู
น้องหนูเห็นมัน้ เห็นละ
ชื่นใจ มิเกลมิเกลชื่นใจพ่อเหน่งโกนยังไงนะ มิเกล โบโบของหนู พ่อเหน่งโกนยังไงอะ ยังไงนะ อุ้ยอุ้ย ระวังเขาจะเคาะหัวหนูนะรีมานั่นเขาไปแล้วเขาอยากได้แล้ว เขาอยากได้แล้ว
หัวหนูแหละเห็นไหม ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ ระวังหัวกันนะคะ ระวังหัวกันนะคะ ตีหัวน้องตุ๊กตาแล้ว ตุ๊บ ตุ๊บอ่ะอ่ะ เกียวตี อ่ะเกียวตีอ่ะอ่ะอ่ะตุ๊บ โอ้โห จะโดนหัวพี่นะ อ่ะปล่อยลูกปล่อยอ่ะ ตุ๊บ อ่ะ ตุ๊บ
อะไรเนี่ยนี่
ใช่ ตีกอล์ฟไง
นี่เหรอ
เวลาตีกอล์ฟเขาให้จับสองมืออย่างนี้เนี่ย น้องอยากตีแล้วน้องอยากตีแล้ว ตกลงจะเล่นอะไรดีคะ
ขอบคุณค่ะ
แนวชุดลายเดียวกับฟุตบอล
แล้วหนูก็กินแก้วมังกรไป
เหรอ ชุดเดียวกับลายฟุตบอลหรือชุดเดียวกับลายหมาจุด
ฟุตบอล
<laughs> เอ๊ะ เรียกพี่ที่มา ชวนพี่ที่มาเล่น เอากองมาตีกันเอากองมาตีกันเลย เอาพี่ที่มาตีกองพี่ที่มาตีกอง
เอาไปให้พี่เอาไปให้ย่าไปให้ย่าทำไปให้ย่าให้ย่าแล้วค่ะไปให้ย่า
หนูไปเหยียบ ยุงที่ไหนมาก็ไม่รู้
ไปย่าง
ทำอย่างนี้ลูก เกม
หมุนเลย
นี่
เสือ เสือ เสือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่น้องตัวนี้
เชื่อ เสือเสือเดินตึ๊กตึ๊กตึ๊กเสือเดินตึ๊ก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 เสือเดินตึ๊ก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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะย่าก่อนขอบคุณค่ะไม่เอาต้องขอบคุณก่อน ไม่เอาต้องขอบคุณ ขอบคุณก่อนอ่ะมิเกลขออาลิมาขอบคุณขอบคุณค่ะ อ่ะมิเกลขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะถึงให้นะ รู้ไหมคะต้องขอบคุณนะคะ แค่นั้นแหละไม่เอาแล้ว อ่ะ
นะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คนไหนโกนยังไงนี่น้องโกนยังไงโกนให้ป้าดูสิ นี่
เสือ
ต่อต่อ
เสือ เสือจ้า เสือ แต่ ก็จับอย่างนี้ดิ อันนี้ทาผนังห้องน้ำวงกบห้องน้ำ ออฟฟิศเรือนรับรองมังกรมิเกลนะคะ ผนังก็ทาสีน้ำตาล วงกบก็ทาสีโอ๊คค่ะ ช่องลมก็ทาน้ำตาลเพราะว่าย่านกเอา บานเก็บของสีน้ำตาลมาค่ะ FC นะคะบานเก็บของ แล้วก็ลิ้นชักเคาน์เตอร์เป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเรามีขาวเยอะเขียวเยอะแล้วนะคะเราก็เอาน้ำตาล เนี้ยนะคะ มาดึง มาเบรกสีนี้นะคะให้สวยเพราะว่าจะเข้ากับเสาแล้วก็เข้ากับฝ้าแล้วก็ผนังบ้านนะคะก็เลยดึงเอาน้ำตาลมาเบรกค่ะ เนี่ยค่ะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ใคร ใครคะ
ออกมาแล้วไม่ทันยาก
นะ ไปไหนคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปอะ
บาย ขาร่วง
บิดนิ้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่ไม่มา
ไปไหม
ดูดีใจ
โอ้แล้วแต่
เชิญค่ะ
อ๋อไม่ไปไม่ต้องไปหรอกงั้นน่ะแล้วแต่
เชิญค่ะ แล้วมังกรไปหรือเปล่าคะเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชื่นใจยากอ่ะชื่นใจยาก
มิเกลชื่นใจย่าก่อนเร็ว
ชื่นใจ
อะไรเห็นอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตาใหม่
อ๋อ พอบอกชื่นใจแล้วให้
โอ้ชื่นใจตุ๊กตา
จับตุ๊กตาเลย ถ้าชื่นใจยากอ่ะ อ่ะชื่นใจยาก
ย่าชื่นใจ
โอ้ชื่นใจ
ไป
บ๊ายบาย
เดินทาง
ลาดีกว่า
ปูบ๊ายบาย อ้าวไม่ไปอะปู่ ไป บ๊ายบายครับ
นั่นอันนี้คือกินให้ดูนี่นะ
หม่ำอะไรครับ โอ้กินข้าวเหนียวแหละคะ อ้าววันนี้ก็เปิดประตูหนีเที่ยวได้แล้วเหรอ
ไม่กินอ่ะเล่นอ่ะ เล่นก็ออกจากมือนะ
จ้ะ ครับ ครับโอ้โอ้โอ้
กินผักเดี๋ยวอาป้อนน้อง
ปู ปีนละปีนละ ปีนละ ปีนละครับ นี่มองปู่ <laughs> มองตามปู่ปู่ครับ ปู่ครับ ปู่ไม่สงสารหนูเลยครับหนูแอบปีนหาปู่อะครับ <laughs> ย่าครับ ย่าครับ <laughs> ย่าครับ
เราจะไปไหน
ย่าครับ
เดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกัน
ย่าครับ <laughs> ย่าครับอะไรลูกส่งกล้วยแล้วค่ะ พ่อค้ากล้วยไปแล้วค่ะ FC <laughs> พ่อค้ากล้วยค่ะ ให้พ่อค้าช่างวันนี้พ่อค้าใหญ่ช่างเอง <laughs> พ่อค้าใหญ่ช่างเอง มาส่งกล้วยคุณป้าค่ะ อันนี้ ขนมจีนลิมา <laughs> ขนมจีนลิมา
ขายดีมากเลย
ค่ะ
ขายดี
อ๋อขนมจีนน้องลิมาขายดีเหรอ <laughs> ขนม
ถูกเท่าไหร่
20 มาส่งค่ะปู่ ขายดิบขายดี ป้าบอกกล้วยสวยมาก กล้วยสวยมาก
เพิ่ม
ปู่คะวันนี้เราจะสัมภาษณ์
ดีค่ะ
คุณป้าลำพูน คือผู้มีความรู้ศาสตร์เรื่องกล้วย คุณป้าขายมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
อายุ12 ขวบ
ตอนนี้กี่ขวบคะ
เอาแค่72เอาแค่72
ไม่ใช่หรอก
เอาแค่ 72
ถ้าตอบวันนี้เป็นเลขหวยเลยนะ ค่ะเนี่ย
อายุ 29 29 ไป 27 27
ก็จะมี 27จะมีความรู้ความสามารถเรื่องกล้วยนะคะ คุณป้าบอกว่ากล้วยน้ำว้ากาบขาวของเราอะ
ได้ขาวอร่อยกว่า
อร่อยหวาน เพราะว่ากล้วยนั้นมีหลายสายพันธุ์แต่ว่า
ค่ะ
สายพันธุ์กล้วยน้ำว้ากาบขาวที่กรมวิชาการเกษตรเขาบีบสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานสดได้ รับประทานดิบได้ไปทำอาหารได้แล้วสุกก็อร่อย
หยิบได้ ปิ้งได้ฉาบได้ ทอดได้
ค่ะไส้เขานิ่ม
ทำขนมได้
ได้ทุกอย่างนะคะอันนี้คืออันบอกว่าห้ามมาส่งให้ได้ตลอดชาตินี้
จนกว่าจะไปก็ไม่ไหว
<laughs> ไม่ต้องไปส่งที่ไหนที่นี่ที่เดียวรับมาส่งได้ตลอดนะคะขอบคุณคุณป้าลำพูนมากค่ะคุณป้าลำพูนใจดีขายกล้วยแล้วอะไรแล้วเนี่ยยังขาย ขนมจีนให้น้องลิมา ให้ปูเหลิมด้วยนะคะบอกขายดีด้วย
ก็มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อันนี้เอาไปขายบ้านได้ ก็เลยไม่ขาย ไปขายบ้าน
โอ้จ้ะ
ทุกอย่างที่มี ให้ไปที่บ้านนี่ ได้อะไรก็
อยู่ฝากไปให้บ้านลิมาทุกวัน <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วค่ะปู่ เหลือรอมาติดป้าย รอป้ายกระเบื้องมาติดค่ะ ป้ายวัดฉาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือรอ ตัวอักษรแกะสลักซึ่งแกะสลักบนกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะคะตัวหนังสือสีทองซึ่งขณะนี้นะคะบริษัทก็กำลังแกะสลัก นะคะตัวอักษรต่างๆอยู่ค่ะก็คงจะ เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะการแกะตัวอักษร ส่วนป้ายที่สองเนี่ยก็เป็นป้ายอีกป้ายหนึ่งนะคะ นี่ก็รอเหมือนกันค่ะ รอแปะตัวอักษรต่างๆเหมือนกันค่ะ มีป้าย1แล้วก็มีป้าย2แล้วก็มีป้าย3แล้วก็มีป้าย4นะคะ ป้ายบุญ4ป้าย ได้รับบุญกันทั่วหน้า นี่สูง2 เมตรกว่าแล้วเนาะ คุณลุงก็มาให้กำลังใจทุกวัน <laughs> ให้กำลังใจทุกวัน <laughs> ให้กำลังใจบุญทุกวัน ป้ายนี้จะอยู่หน้าหอสมุดนะคะ ค่ะหอสมุดจะอยู่ด้านนี้ค่ะเป็นป้ายที่อยู่หน้าหอสมุด หอสมุดชินวงศ์เป็นพิพิธภัณฑ์พระอริยสงฆ์ค่ะ FC ค่ะป้ายสองป้ายนี้ยานกก็เป็นผู้มาสร้างถวายเหมือนกันนะคะ เป็นป้ายไม้สัก พิพิธภัณฑ์อริยสงฆ์ค่ะหอสมุดชินวงศ์ซึ่งอยู่ในวัดวังหิน ยานกก็ มาสร้างถวายเช่นกันค่ะ สวัสดีครับ คู่แฝด ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรคะ อบเอื้อ น้องอบกับน้องเอื้อ
น้องอบเอื้อนี่น้องอะไรคะ ดูชื่อนี้นะอบครับเกื้อกูล
อบเอื้อเกื้อกูล น่ารักค่ะ FC เป็นคู่แฝด นะคะมังกรมิเกลมีเพื่อนแฝดเล่นที่วัดแล้วค่ะ FC น่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ อบเอื้อเกื้อกูลคู่แฝดน่ารัก <laughs> ค่ะอันนี้โครงการอะไรคะอาจารย์
ภาวนานุบาลค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
พาเด็กๆมาเข้าวัดกันค่ะ
ใช่ค่ะนะคะก็ส่งเสริมให้เขาได้
อย่างน้อยๆก็ไม่กลัววัดไม่กลัวพระ
นะคะ ใช่ค่ะ โอ้ยหนูทำอะไรคะ
ทำอะไรลูก
ทำปลาเหรอลูก
ตอบคุณยายสิคะทำอะไรคะ
ทำอะไรทำปลาหนูทำปลาน่ารักมากเลยลูก
จะไปเดินเล่น
<laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นการส่งเสริมให้ลูกหลานของเรามีทักษะตั้งแต่ยังเยาว์วัยและที่สำคัญนะคะ FC ก็คือพาลูกหลานเข้าวัดนะคะให้เขามีจิตที่น้อมตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะคะ FC นะคะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะของวัดบางหินเวฬุวันแห่งนี้ค่ะอุ้ยน่ารักค่ะ
โครงการยิ้ววันอาทิตย์ที่3ของเดือนนะคะ
มี ค่ะ
พาลูกๆค่ะพา
ลูกๆมาเล่นด้วยกันได้
ได้ค่ะโน่นน่ะอบเอื้อเกื้อกูลเขาวิ่งเล่นอยู่ ค่ะ เมื่อวานนี้น้องมังกรมิเกลคู่แฝดก็มา
ฟ้ากับสีชมพู
นี่ไง นี่ไงมีครูสอนที่น่ารักอยู่นี่ไง
มีจิตอาสา
ใช่ไหมคะ สาธุค่ะ
จิตอาสามาตั้งแต่ตัวน้อยๆตั้งแต่สามเณรรุ่นแรกเนาะ
ตั้งแต่ตัวน้อยๆอ่ะ ใช่ใช่น่ารักมาก โมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ นี่นะคะ FC เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าบูรพาจารย์นะคะ ซึ่ง มี รูปเหมือนนะคะ ที่ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์นะคะ ท่านเจ้าวาด แล้วก็สายบุญสายธรรมนะคะ ได้ช่วยกันสร้างขึ้นมานะคะ เพราะว่า มูลนิธิ อริยสงฆ์เนี่ยก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของประเทศไทยของเราทุกภูมิภาคนะคะ ที่มี คุณูปการนะคะ กับทางด้านพุทธศาสนานะคะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่เราเคารพศรัทธาบูชากันอย่างยิ่งนะคะ อย่างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ FC ถ้าหากว่าอยากทราบประวัติอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถนะคะ ค้นข้อมูลพิพิธภัณฑ์พระอริยสงฆ์นะคะ ที่วัดวังหินเวฬุวันนี้ได้เลยนะคะ สแกนเพจพิพิธภัณฑ์อริยสงฆ์ค่ะ FC สามารถสแกนเข้ามาในเพจนี้ได้เลยนะคะ FC เราจะได้รู้ข้อมูลต่างๆค่ะ ดีค่ะ <laughs> คู่แฝดนะคะน้อง อันนี้น้อง คนนี้ชื่อน้องอะไรนะคะ อบเอื้อ คนนี้ชื่ออะไรนะคะ ไหนเงยหน้าคุยกับคุณยาย อบเอื้อกับเกื้อกูลไหน <laughs> เขินเขิน อบเอื้อกับเกื้อกูลค่ะ คู่แฝด อันนี้น้องอะไรคะ โอ้น่ารักลูก เนี่ยค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ FD พาบุตรหลานของเรามาฝึกทักษะนะคะ เข้ามาที่วัดนะคะ จะได้หลายๆอย่างนะคะ ได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ FC คะที่หอสมุดชินวงศ์ที่วัดวังหินเนี่ยนะคะ จะมีหนังสือต่างๆนะคะ ที่บางท่านไม่เคยรู้ไม่เคยทราบว่ามีหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอ มีประวัติแบบนี้ด้วยเหรอ คือเยอะมากๆนะคะ หลายพันเล่มเลยนะคะ สามารถที่จะมาขอยืมได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เราสามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็มาค้นข้อมูลเปิดอ่านได้เลย เพราะว่าเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ FC สามารถที่จะเข้ามาค้นคว้าข้อมูลหนังสือต่างๆที่อยู่ที่หอสมุดแห่งนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวย่านกจะขึ้นภาพนะคะว่าเราจะยิง QR code เข้ามาผ่านรหัสเข้ามาแล้วเราจะเปิดเข้าไปดูข้อมูลในหนังสือที่เราอยากจะรู้อยากจะทราบข้อมูลต่างๆ ในนี้ได้เลยนะคะเหมือนว่าเรามีไซโคมีเดียอยู่ที่บ้านของเราเองเลยนะคะ FC กำลังจัดระบบกันอยู่นะคะ FC ค่ะ นี่นะคะจะเป็นหอสมุดจะเป็นหนังสือนะคะ อย่าบอกว่าเป็นพันเล่มเป็นหมื่นหมื่นเล่มนะคะเป็นหนังสือที่ผู้ที่อ่านแล้วแล้วก็นำมามอบต่อส่งต่อมาทำบุญต่อด้วยนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ FC เราก็กำลังจัดระบบอยู่นะคะเนี่ยค่ะตู้พระไตรปิฎกนะคะก็มีมากมายสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลนะคะศึกษาแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลตำราต่างๆนะคะก็สามารถที่สแกนเข้ามาได้เลยค่ะค่ะอันนี้เป็น QR code นะคะสแกนเข้าสู่ระบบสืบค้นหนังสือข้อมูลต่างๆนะคะที่ FC อยากจะทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับหนังสืออะไรเรื่องอะไรนะคะก็กดสแกนเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะที่ห้องสมุดชินวงศ์วัดวังหินนะคะท่านสามารถที่จะค้นข้อมูลต่างๆได้มากมายนะคะมีหนังสือให้ยืมแล้วก็ถ้าไม่มายืมก็สามารถสแกนเข้ามาในระบบนี้ได้เลยนะคะ FC
มีพิษหรือเปล่า เห็ดมีพิษไหม มีพิษสีอะไรคะ
อันนี้เป็นฝีมือลูกหลานของเรานะคะที่มาระบายค่ะ FC ฝีมือลูกๆหลานๆของเราที่มาวัดแล้วเข้ามาระบายเนี่ยค่ะ
แต่ระบายตรงไหนดีคะ
โอ้โหเก่งมากเลยลูกโอ้ยเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดกัน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะให้ลูกหลานเรามาเรียนรู้รหัสระบายสีนะคะด้วยภาพต่างๆนะคะมีต้นไม้ดอกไม้แล้วก็รูปสัตว์ค่ะก็สามารถที่จะพาลูกหลานของเรามานะคะ FC มาระบายสีกันที่นี่ค่ะ มุมของเด็กๆที่เขาจะมานั่งนะคะวาดภาพระบายสีต่างๆหรือว่าเป็นนิทานการ์ตูนต่างๆนะคะที่เราจะพาลูกๆของเรามาเล่นนะคะลูกหลานมาเล่นที่นี่ แล้วก็นี่เป็นผลงานของเด็กๆค่ะ FC นะคะเขาก็จะภูมิใจนะคะเขามาเห็นผลงานที่เขามา ทำมาสร้างด้วยฝีมือของเขาเองนะคะเขาก็เขียนชื่อของเขาไว้เวลาเขามาวัดนะคะทุกวันอาทิตย์เขาก็จะมาเห็นผลงานของเขานะคะที่คุณพ่อคุณแม่มาทำบุญแล้วก็พาคุณลูกเข้ามาในกิจกรรมนี้นะคะ FC เนี่ยค่ะ ภาพที่เด็กๆเขา วาดกันไว้ค่ะ FC เป็นโครงการภาวนานุบาลนะคะสำหรับลูกหลานน้อยของเรานะคะ ก็พี่มังกรน้องมิเกลเขาก็มาที่นี่กันเช่นกันค่ะ FC วันนี้ก็จะได้น้องอบเอื้อน้องเกื้อกูลคู่แฝดน่ารักน่ารักเขาก็มาคุณพ่อคุณแม่ก็พามาค่ะ FC คู่แฝดเหมือนกัน ค่ะ FC ค่ะนี่ก็จะเป็น พวกกิ่งไม้นะคะเปลือกไม้ต่างๆนะคะที่สามารถที่จะมาประดับตกแต่งแล้วก็ทำการแกะสลักให้สวยงามด้วยค่ะอันนู้นนะคะเป็นสายบุญ จิตอาสา หนุ่มหล่อค่ะโครงการภาวนานุบาลน้องมาบวชสามเณรตั้งแต่เล็กๆจนตอนนี้ก็ยังมาเป็นจิตอาสาของโครงการที่วัดวังหินแห่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกก็นำบุญมาฝาก FC ทุกท่านเช่นเคยนะคะ
โมทนาบุญด้วยนะลูกค่ะพี่ภูค่ะ
ขอบุญกุศลที่ย่านกสร้างทำทุกบาททุกสตางค์เป็นอานิสงส์เป็นผลบุญนำส่งถึง FC ของย่านกทุกท่านทั่วโลกให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
อัดดินเตรียมเทพื้นค่ะ FC
มีอายุวัณโณสุขังพลังกันทุกท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จอย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งปวงค่ะ FC ค่ะสุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายวันหายคืนกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีมิตรภาพที่แสนดีที่แสนอบอุ่นที่ FC มอบให้กับย่านกครอบครัวย่านกแล้วก็ทีมงานแล้วก็หลานๆทุกท่านด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ FC ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ